ลบร้อยสิบเหลือเท่าไหร่นะคำนวณ
ก็เป็น ร้อย
ประมาณห้าสิบห้า
ห้าสิบโลค่ะ
ห้าสิบห้าบวกลบห้า
บวกลบห้าสิบห้า คุณยายต้องหนักห้าสิบถึงห้าสิบห้ากิโลตอนนี้คุณยายหนักหกสิบค่ะ
ตอนนี้ผมเท่าไหร่
หกสิบห้า
ผมขอลงอีกห้ากิโล
อ่าเอาเอาออกอีกสิบอ่ะ
ทำได้ไหม ถ้าลงห้ากิโลเนี่ยคืออย่างนี้นะตอนนี้นะคุณยายมีปัญหาคือหนึ่งท้องมันแน่นมาก
เออแม่นแท้แล้ว
มันจะมีความดันด้วยนะ
ความดันแล้ว
ถูกเห็นตาไหม ตามันเกิด
พี่หมอครับ
อันนี้คือเกิดจากแรงดันของลมที่ขึ้นมาข้างบนเกิดจากฟ้าลมขึ้นเบื้องสูงเกิดจากท้องของคุณยายอ่ะไม่สามารถรองรับแรงดันได้เลย
เออ
เมื่อกินอะไรที่มันมีกลิ่นเข้าไปเยอะหรือท้องผูกหน่อยปุ๊บลมก็จะขึ้นข้างบน นะครับ
เอาไปไปจุดอาจารย์
มันจะมีการคันตามมึนศีรษะปวดศีรษะเข้าใจไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ยจะเห็นท้องไหมเนี่ยจับท้องดูสิท้องคนไข้เนี่ยไม่สามารถรองรับอะไรได้เลย
อาจารย์ครับขออนุญาตครับอ่ะตัวกระแสอาจารย์มีส่วนประกอบของอะไรบ้างครับพอดีพวกสหัสธาราหมดจะได้ผันยาถูก
เออ
เอาหลักๆก็ได้ครับอาจารย์
มีลงทองมียาดำ
มีลงทองมียาดำพวกถาวรเปียงพวกอะไรมีไม่มีใช่ไหมฮะโอเคครับพอดีมัน
ไม่มี มันหมดเหรอ
รถรีบไปรถอันไหนนะรถยัง
อ่าสหัสธาราหมดแล้วก็เหลือถาวร
กินกิน
รถยังเลย
เปียงก็เลยว่าจะจะจะผัน
ข้าวน้อยๆกินผักเยอะๆ
ศาสนาใช้ไม่ได้เพราะว่า
กินน้ำ
เออ
อาจารย์จะดึงลมออกจะไม่เอากลิ่นกับร้อน
ก่อนกินข้าว
เออ
เข้าไป
ให้มันอิ่ม
ยาย
ไม่ไม่ไม่ใช่เคสนี้นะครับพอ
น้ำกินผัก
เออเมนอยู่ยายก็
พอพอดีว่าจะเป็นเคส
อ่า
กินน้ำพันแนว
อื่นๆที่
ไม่ต้องกิน
ละ
ที่ที่จะผันยา
แป้งกินมันไม่
โอเค
โอเคครับ
ได้
เออแล้วยายมากินมันแล้ว
ให้ให้สมมติอาจารย์สั่งไปที่แบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดอะใช้ตัวนี้ก่อน
ตอนกลางคืนไม่ต้องกิน
เดี๋ยวศาสนาเราเดี๋ยวจะบอกว่าบางรายถ้ามันไม่มีปัญหาเรื่องลมกับร้อนเดี๋ยวอาจารย์จะสั่งศาสนาไป
กินเช้ากินเที่ยงเย็นนิดเดียว
โอเคเอาตอนตอนนี้สาธาราหมดนะครับ
เหลืออะไรเหลือ
อันเดียวเนี่ย
เหลือถาวรเปียง
อันนั้นบอกบันทึกเราบอก
ครับผมแล้วก็เหลือ
มีอะไรเป็นยาระบายบ้าง
มา ยาย
ยาระบายตอนนี้ธรณีก็หมดแล้วครับเหลือเพชรสัมภาษณ์ที่พอระบายได้หน่อย
ให้รถของวันเด้อรถของวันลงรถอะไร
โอเคโอเค
ก็บ่ถึง
ครับผม
มีเป็นสำคัญเนาะ
ยายรถแนวเนี่ยเรามันก็
ครับ
มี
ขึ้นอยู่นี่มานี่ก็บ่ลึกขึ้นหอ
มียาตัวอื่นไหมก็เอาลิฟต์มาให้อาจารย์หน่อย
ต้องเอาออกห้ากิโล
หกสิบอัน บ่ลดบ่ขึ้นหอเจ็ดสิบจากเที่ยวลาหอแต่หกสิบห้า
อ่า งดข้าวเย็นงดผลไม้เย็นได้ไหม
เออ
เดี๋ยวลงเนี่ยหมอให้ประมาณไม่เกินสองเดือน ลดลงเลยนะเอาคอเป็นประกันลงเลยครับ ความดันก็ลงลดได้งดได้ไหม
เออขนาดนั้นก็ลดลงเบิ้ง
จับมือ สัญญาใจนะ
จ้ะ
อ่าทีนี้ถ้าสัญญาใจแล้วนะครับ หลังจากวันนี้เป็นต้นอ่ะวันนี้ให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 ้สั่งลาก่อนนะไปกินอาหารที่สั่งลา
จ้ะ
สั่งลาสั่งลาอาหาร
จ้ะ
พรุ่งนี้หลังจากบ่ายสองเป็นต้นไป กินได้แต่น้ำเปล่า ถ้าเหนื่อยอนุญาตให้ทานน้ำหวานจิบจิบพอประทังได้ มันจะอยู่ได้ประมาณสามวันคือมันจะหิวอย่างนี้สามวันหลังจากสามวันแล้วร่างกายจะไม่หิวละทนเอาหน่อยสามวันแรกเหมือนเราไปจำศีลเลยนะ
เออ จ้ะ
เนาะ อ่าเนาะสัญญาแล้วนะว่า
แล้วแล้วแล้วให้กินอัน อยากจะมา ให้มันลดของเราจะมากินน้ำอุ่นน้ำร้อนนี้
ได้
ได้อยู่
ได้น้ำอุ่นน้ำร้อนได้นะ
เอ อ
เช้าเที่ยงเต็มที่นะไม่ได้ห้าม
จ้ะ
อ่าทีนี้เคสนี้เนี่ยเป็นอ่าถ้าเราดึงกระดูกไม่ได้ เอาท้องคนไข้ลงแล้วคนไข้จะเบาลง แล้วไปงดอาหารที่ก่อให้เกิดลมเพราะคนไข้จะปวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งดถั่วงดหน่อไม้
เออยายว่ากิน
นม
นมละยายก็บ่กิน
งดถั่วงดหน่อไม้งดของที่มีกลิ่น
แอปเปิ้ล
ขิงห้ามทาน
เอาทิ้งไว้
เออเอาบอกยายของ วันนั้นกินยังไง
กะเพราห้ามทาน
เออบ่กินบ่มัก
เนาะ อันอื่นที่ไม่มีกลิ่นทานได้หมด
เออ
เนาะ
จ้ะ
เนาะ เคยยืดดูถ้ามันเหม็นๆฉุนๆไม่ได้
จ้ะ
เนาะเคสนี้นะมีปัญหาเรื่องช่องท้องถ้าเราท้องลงได้อาการมันดึงไง
มันดึงรั้ง
เออ
มันดึงอย่างนี้ท้องมันอย่างนี้ถ้าท้องมันแฟบมันจะลงหมดพอลงแฟบปุ๊บกระดูกสันหลังก็จะเปิดได้แล้ว
เออ
เนาะที่หมอต้องให้รีบ
ในแนวละห้องบรถจักรยานแล้วห้องสีใหญ่ค่ะ
มันบ่ลงแล้ว กินผิดวิธีเอาอย่างมีวิธีหมอไปทำวิธีอื่นตัดออกให้หมดเพราะวิธีอื่นใช้ไม่ได้ผล
เออ
เนาะเอาวิธีนี้คนคนลงมาประมาณ แนะนำอยู่ทั้งหมดร้อยคนเนี่ยนะ เขาจะลดลงมาประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ขี้เกียจมันไม่ลง นั่นแปลว่าเก้าสิบวิธีนะมันใช้ใช้วิธีแบบธรรมชาติที่สุดแล้ว เนาะ
ยายให้นึกถึงว่ายายจะเดินไม่ได้
แนวว่าซะนั้น
เดินไม่ได้
เออ
ต้องงดต้องลด
โกยท้องแล้วสอนคนไข้โกยท้องเอาท้องให้นิ่มนะเอาท้องให้นิ่มแล้วแล้วอย่าเพิ่งไปดูหลังเขาแล้วเขาเดินเขาจะรู้สึกว่าอาการปวดหลังเขาดีขึ้นเลย
อ๋อ
นะ โกยท้อง
เอาเตียงไหนก็ได้
มาแล้วห้องถือบรถจักรยานเริ่มเจ็บเอวเริ่มเจ็บเอวขึ้นมานะสองเดือนแล้วนี่นะ
เพราะกินผิดวิธี
เริ่มเจ็บแล้ว
ให้หนูก็ได้
เริ่มอันนี้เจ็บเลยอีได้สองเดือนนี้แล้ว
เราอย่าไปเพิ่งยกของหนักเด้อ
เอวเนี้ย
อย่าเพิ่งยกของหนัก
อ่า
เนาะเพราะว่ามันเป็นหมอนคุณยายเป็นหมอนรองกระดูก
เออ
กดทับเส้นประสาท
วิตาย
อ่าเป็นแน่ละ
วิตาย
นะเป็นแน่ละถ้ายิ่งไปยกของมันจะมันจะสะสมไปเรื่อยๆอ่านี่แหละมันจะเป็น
ยาย ยายไม่เคยเป็นจักรยานกันมาเป็น
ถ้าไม่เชื่ออาจารย์เดี๋ยวยายจะเดินไม่ได้นะ
แล้วเดี๋ยวเพราะทำงานหนัก เพราะคุณยายทำงานหนักเยอะ
นะ
จ้ะ
แต่ก่อนเราทนได้แต่นี่มันเริ่มสะสมมารวมถึงมันมีสรีระที่มัน
ถ้าทำงานนั้นต้องทู เฮ็ดอยู่หัน
มันไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะเราแก่เยอะแล้ว
มีแนว
เราต้องผ่อนลงเด้อ
จ้ะ
อ่าคนเราอายุเยอะขึ้นขอสองอย่างหนึ่ง ตายอย่างสงบคำว่าสงบคือยังไม่เป็นภาระกับไม่ทรมานเราขอสองสิ่งนี้นั่นแหละ
แล้ว
ไม่เป็นภาระลูกหลานกับไม่ทุกข์ทรมาน
แล้วยายก็กินยาไล่กินยาความดันไล่ใช่ไหมโอ้ยไตอยู่
เอาตัวนี้ลงปุ๊บเนี่ยยาความดันมันจะลดลงความดันจะลดลงเอง
เออเหม็นนะ
เดี๋ยวคุณหมอก็จะเอายาออก
เนาะ
เออจ้ะ สองเดือนเขาครั้งเนี้ย ยาความดัน
มันจะตายเพราะว่ายานี่แหละโรคเนี้ย
ยาแนวใหญ่งานจัง
ถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยอยู่ถ้าอยู่ใกล้ ต้องวางแผนออฟยากลุ่มนั้นให้หมดเลยแต่ต้องเราไปทดแทนก่อนเช่นคุมอาหารได้ท้องลงปุ๊บหมอลองกระโดดอาการปวดดีความดันจะลงเพราะความดันลงปุ๊บ ให้กินเฉพาะจำเป็น
อืมใช่เลย
อ่าแต่ถ้าเราไม่มีวิธีการเหล่านี้ปุ๊บเราจะออฟยาเหล่านั้นไม่ได้ แต่ต้องมั่นใจก่อนว่าคนไข้ ทำได้นะเราก็ต้องมาดูน้ำหนักดูพุงของเขาดูอาการของเขาถ้าเขาดูคุมได้ปุ๊บยานั้นค่อยๆถอนลง
อืม
อ่าเราอย่าเพิ่งแบบเอายาไทยเข้ามาปุ๊บแล้วก็เอายาไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด นะครับเพราะมัน ถึงแม้เอายาไทยเข้ามายาเป็นปัจจุบันถอยออกไปมันต่างอะไรล่ะก็เมื่อ
ก็
มันก็เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนเพียงแค่เปลี่ยนจากยาเป็นสมุนไพรเป็นยานะ
ต้องเปลี่ยนตรงนี้
เออแต่การปรับโครงสร้างให้เขาสามารถมันไม่เป็นภาระไม่เป็นปัญหาปุ๊บนี่คือการหายที่แท้จริง
ยายก็บ่กินมันนะอันโหดเทเทที่คือยายก็บ่กินแล้วมันอีก
อ่ะ ยายนอน
เดี๋ยวคุณ
มันสิเป็นมาได้เลยเนาะ
โอ้ยพากันนั่งปวดขาอยู่ตรงนี้
นั่งรอคิวจัน
ปวดเข่า ปวดเข่าแบบนี้สอนวิธีคนไข้โกยท้องให้หมดเลยแล้วก็จะไม่ปวด เขาจะไม่นั่ง
ไปอยู่เป็นพยาบาล
เป็นพยาบาล เอ่อ คือคือคืออย่างว่าเราเวลาเรา เราใช้แบบกำลังออกไม่ได้แล้ว เพราะอาหารการกินไข้ไม่พูดถึงหลักหลักห้าหมู่ อาหารคนไข้ที่ต้องการ ที่ที่อาจารย์บอกว่า เป็นอาหารที่ ที่ไม่มีกลิ่นไม่มีร้อนเป็นเป็นข้าวที่แตงกวาต้นหอมทานได้เป็นประจำแต่ถ้าเป็นเมื่อไหร่ที่เป็นน้ำมันสมุนไพรที่เขาคัดเป็นสมุนไพรเขามันฤทธิ์แรงกว่าปกติ ผักพื้นบ้านให้ระวัง มันแรง เดี๋ยวจะดูว่าไป พ่อบอกครับอาจารย์
เออ
เจ็บใช่ไหมแม่
เก่ง
ใช่เก่ง เนาะ
โอ้เว้นอะไรเก่งตรงนี้เนี่ยชอบจัง
ครับ แล้วมันจะดีขึ้น
เออ เออ
มันยังไม่
เออข้างนี้เป็นอย่างข้างนี้เก่ง
ถ้าเราเกรงเราจะกลัว เรากลัว
แม่จะเก่งเลย
มาได้แล้วนะ ได้แล้วได้แล้ว ออกกำลังกายนิดนึง กินข้าวเย็นหรือเปล่า ข้าวเย็นข้าวค่ำ กินข้าวเย็นแล้วมื้อเย็น มันโลกไป
มันโลกจะจะกระวนกระวายนะไม่ได้กินข้าวไง กระวนกระวายกลางคืน เอออยากลุกไปกินข้าว นอนไม่หลับ เออนะวะนวดปวดเนี่ยวะ เออ ชุดจะสวยขึ้นเนี่ย
โอ้โห
เชิญเชิญเชิญชาวค่ายเรามาก่อนนะครับเรามาถ่ายรูปรอบ พี่ๆที่อยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวขอเวลาหนึ่งนาที เชิญถ่ายรูปด้วยกันก่อนแป๊บนึงเราจะได้ภาพสวยๆในการมอบของให้กับพี่ๆวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางอาจารย์ของโรงเรียนบ้านไทยตากนะครับ มามอบ รับมอบของบริจาคนะครับจากชาวค่ายหมอไทยนะครับ
มาด้วยกัน
ไม่เป็นไรครับ อากลางเดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปอีกรอบ
อ่า
แล้วเดี๋ยว
ลูกพี่ชาย บริเหตุแบบนี้
ออกกำลังกายนะคะ
จากมันระบบมีเวลา
รับยา รับเรียบร้อยก็เสร็จเรียบร้อย ครับ กระดูกทับเส้น ใครบอกกระดูกทับเส้นหมอ เจ็บตลอดเวลา เป็นไรครับ
ถ่ายปกติ ถ่ายปกติ
ปกติ
ปวดหลัง
ต่อไปแห่เว้ย
เป็นเมื่อไหร่
เจ็บเจ็บต่อไปแห่ไม่แห่
ตอนไหน
หมอมอน หมอจะรักษาไปเลย
ทำอย่างอื่นบ้างไหม ไปหาหมอไหม ซื้อยากิน
อ่ะลองเดิน ลองเดิน อ่ะลองเดินเขาลุกย่าง
นวดอย่างเดียวไปนวดที่ไหน
ปวดปวดไหม ดีขึ้นไหม ฮะ
แสดงว่า
ปกติชา ตอนนี้เป็นอะไรอาการ
ใต้ข้อเข่า
อ่ะยืนก่อนยืนยืนยืนเป็นบทตอนนี้ มีบทตอนนี้ เป็นบทตอนนี้หายปะ
ว่าถ่ายสองวัน
นั่นแหละโกยท้องปุ๊บมันจะเบาลงเนี่ยท้อง ต้องไปลดตัวนี้ก่อนถ้าลดตัวนี้ปุ๊บมันไม่ดึงกระดูกสันหลังมันเองเนอะ อ่ะเราปรับกัน
แล้วเราก็มีเวลาพัก
ตะแคงตะแคงตะแคงเท่าไหร่
บ้านบ้านก็เล่นโยคะ เปิดยูทูบอ่ะ
น้ำหนักเยอะเกินเนี่ยเป็นเพราะน้ำหนักเด้อไปลดน้ำหนักด่วนเลยถ้าไม่อยากผ่าตัดนะ
เล่นโยคะ
อีกข้างนึง ที่จริงถ้าหมอมีคนหมอจะดึงกระดูกให้นะ แต่มันไม่มีคนแล้วมีอุปกรณ์มันดึงไม่ได้ ถ้าดึงง่ายเลยเคสนี้
ถ่าย ไม่ถ่ายเจ็บอยู่แล้ว
อ่ะ
จะล้างขา กดไปลง
ขาไหนนะที่ปวดอ่ะฝั่งนี้ใช่ไหม นี่เจ็บใช่ไหม เจ็บแสบๆไหม เคลียร์เส้น
จากตรงนี้ค่ะ
ไปเคลียร์เส้น
สองวันแล้ว
ต้องใส่ตีนเอียงขึ้น ยันตัวนี้ขึ้นก่อนยันอุ้งเชิงกรานแล้วก็ใช้เท้าเหยียบ อันนี้ให้หมอช่วยจับ
ขาข้างนี้ ข้างลง
นอนหมอนสูงไหม มีพฤติกรรมอะไรเกร็งต้นคอไหมตอนนี้ก้มทำอะไร ทำงานอะไร
เอามือมา
ทำไม
ลง เอาลงแม่
เอาขึ้น เอาลงต้องยกอะไรหนักๆแบกอะไรไหม
กดลงไปจะเป็นก้อนเลยจำได้เป็น
ข้อ
ทีนี้
กี่วันแล้วไม่ได้
เจ็บครับเนี่ย เมื่อกี้เจ็บ
คนหลัง
เจ็บไหมครับ
คือการเรา ภาวะ
เออ
การเรียน
ไม่งั้นก็ระหว่างก็
คือเวลาเวลา
ไปเรื่อยๆ
มันจะต้องลงแบบแนวตั้งแนวนี้เลย แต่คนแค่มันจะลงปึ๊บ มียาตัวไหนที่สามารถปรับ
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้า
ปรับฮอร์โมนปรับฮอร์โมน
หาไปก่อนก็ได้ กระดาษ
ขึ้นอารมณ์ได้ไหมหาข้างแล้วครับ
อย่างเงี้ย ใจขิงมันก็เป็นฮอร์โมน มันจะเป็นร้อน เรียกปรับเลือดลง ตอบคำถามได้ว่ายาฟอกเลือดกับยา ปรับการไหลเวียนของลม
คอลัง
โอเค บ้านบ้านบ้าน
ก็เป็นรถที่ ถ้า หลับก็ต้องเน้น
เส้นนั้นเนี่ย
มันต้อง
ตึง
ให้กินน้ำเต้าหู้สลับกับน้ำมะพร้าว นะครับ น้ำเต้าหู้สองวันน้ำมะพร้าวสองวันให้เว้นสี่วัน สองสี่ให้เว้นสามวัน น้ำเต้าหู้สองน้ำมะพร้าวสอง น้ำมะพร้าวลงกี่วัน
มีอาการตะคริวกิน
สองวัน
เดี๋ยว
น้ำเป็นเหลือง
นั่งค่ะ
สองวัน นะก็จะแก้แล้วก็ปรับนี้นะจนกว่า อ่าแล้วก็ค่อยลดเพื่ออาการไอ้ร้อนว่าต่างๆมันดีขึ้นนอนไม่หลับไม่พูด เออถ้าอาการนอนไม่หลับร้อนว่ามันดีขึ้นนะครับค่อยๆถอยนี้ออก
เจ็บบ่แม่
มีอาการตะคริวกินไหม
เพราะว่าของเราเนี่ยมันเกิดจากฮอร์โมนของเราเนี่ยมันสวิงมันไม่ดีแล้ว
ไม่เจ็บเจ็บมัน ไม่ไปหันเจียงนะ เจียงเออฮึดจัง
สามเดือนเขาเริ่มว่าภาวะหมดประจำเดือน
เออนั่นแหละ
ต้องเสริมเรื่องเพราะหมอไม่ได้ยาให้แต่หมอไม่ยาให้
เอ อ ไปหั่นน่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ได้ ต้องใช้เป็น ส่วนประกอบของพืชที่ทำหน้าที่กับการเจริญ
ก็ตินวดข่อยบ่แม่เนี่ย
บ่
บ่เคยเทื่อแรกคือ
อ่าหัวปลีก็ใช้ได้
เพิ่งเพิ่งนวดเหรอเพิ่งนวดครั้งแรก
หัวปลีก็ใช้ได้
จ้า
หัวปลีก็ใช้ได้
มีแต่ไปฉีดยา
อ๋อ
ไปฉีดยาว่าอีเออเป็นคือเก่า
ฉีดยาบนรูปยาก็เป็นคือเก่า
ไม่ได้ต้องใช้กลไกของพืชที่ทำหน้าที่เหมือนจากการเจริญพันธุ์เรามาทดแทน
เอาก็ยาแก้ปวด
ใช่ มะละกอต้องเป็นมะละกอดิบเท่านั้นแต่ต้องกินแบบยาไม่ใช่กินแบบอาหาร ถ้ากินแบบยานั่นหมายถึงว่าจะต้องกินเหมือนกับ เอ่อ จะต้องกินเหมือนมะละกอดิบเอาไปแกงเอาอะไรต่างๆก็คือ
เออคนนั้นไม่ได้ไม่ลงไปดินเนาะอันสันแกงคนนั้นไม่ได้
ทำบ่อยๆสัปดาห์หนึ่งครั้งสัปดาห์ละครั้ง
อืมครับ แม่รู้มันเละลงไป
ได้
จ้ะ
เพราะมะละกอดิบเนี่ยมันเจริญตัวอ่อนแต่มะละกอสุกมันเจริญตัวอ่อนเพราะเม็ดมันมันเจริญเต็มที่แล้วมันเปลี่ยนจากเนื้อกลายมาเป็นน้ำตาลที่จะล่อแมลงเพื่อการใช้ในการแกง นั้นโครงหน้าที่จะเปลี่ยนแปลงไป
จังจังนะ
แตงโมก็ต้องกินแตงโม
จัง จัง
ลูกอ่อนอย่าไปลวก
ไม่ แต่ได้
อืมพับได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้ว
อย่าไปเสีย แล้วคนไทยหากินที่ฤดูกาล
มันไม่ได้
แต่ถ้าเราจะจับ
อืม
ปวดปวด
สักเส้นเมนูให้คนไข้เขาต้องมีอะไรเขา เราก็เลือกเช่นแตงกวา
โอเคแล้ว
เก้าก็ไม่เจ็บไม่ได้
ที่มันมีลูกอ่อนๆใช่แต่ต้องกินปริมาณที่เยอะ
เหยียดแต่ขาลูกเดียว ไปวัดต้องเหยียดแต่ขาเลย
ต้องดิบ
ไม่ได้
ต้องดิบ เพราะว่าเราจะใช้สุกก็ต่อเมื่อเราต้องการลดพิษอะไรบางอย่างเช่นมันฝาดเราต้องมาต้ม มันมีกลิ่นก็จะไปลดเอาความร้อนลดกลิ่นออกไปนั่นคนโบราณจะใช้วิธีการปรุงอาหารเป็นวิธีการลดพิษ
คือนั้นมันนอนไม่ได้มันหลับไม่ได้อะ
แต่ถ้าอะไรที่ไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีอะไรต่างๆให้ใช้กินดิบเพราะว่ามันจะเป็น
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยอ่านิดนึงนะคะ
เย็นจากพืชทดแทนที่สมบูรณ์ขึ้น
แค่ไหนจะมาว่า
เราไม่บอกว่าเราเจ็บเราป่วยเราบอกว่าเรา
เออ ว่าไปแล้ว
เข้าใจเขาเป็นวิชาชีพ
เออไปคนนั้นหมดเอ้ยไปสันแกง
ไม่คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นวิธีของชาวบ้าน
เออ
เขาเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกเราว่าเนื่องจากเวลาเราเรื่องของโรคเรื่องของการเกิดโรคเขาไม่ได้พูดถึงโรค นะ ใช้การนวด ใช้การนวดถ้าใช้การนวดคนไข้เนี่ยไม่เป็นโรคนี้ผม ไม่ได้ใช้ได้เลย เพราะว่าวิธีแบบนี้เป็นวิธีที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวบ้าน
กระดูกทับเส้น
แล้วให้ชาวบ้านมีพึ่งตนเองแล้วก็ไม่ได้ไปต้องไปซื้อมาเลย
อ่า
หมอแผนไทยที่เก่งระดับแรก
โอเคไหม
ก็จะเป็นพื้นฐาน
<laughs> เอามากไม่ได้เดี๋ยวช้ำ
ถ้าเก่งขึ้นมาหน่อยก็จะใช้เป็นการใช้ยากำหนดโรค เก่งขึ้นมาหน่อยก็คือ ปรับชุดอาหารการกิน ปวดต้อง เจ็บโอเคแล้ว แต่ถ้าเก่งขึ้นมาหน่อยคือไม่ได้ใช้อะไรเลย
อ่า
โอ้โหก็ดันก็
อ่ะไม่ต้องกินอะไรเลยแล้วสามารถลุก
อันนี้เขาว่าเขาเป็น
เวลาลุกขึ้นให้เอียงตัวขึ้นนะคะเอียงตัวลุก
ได้เลย
เขาว่าเขาเป็นกระดูกทับ
ขึ้นเนาะ
นั่นแหละมันก็คือ
เอียง ค่ะ
ก็คือให้ปรับพฤติกรรมปรับอะไรต่างๆโดยที่เราต้องใช้ยา
น่าจะเบาขึ้นบ้างนะ พยายามออกกำลังกายยืดตัว
นั่นคือการหายของโรคที่แท้จริงคือไม่เอาจะเป็นขั้น
เอาเอาเข่าชันขาอย่างนี้ค่ะคุณยาย
ไม่ใช่เกิดจาก
นอนอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าต้องปรับการนั่งให้ดีขึ้น
ค่อยเอาเข่าชันขาอย่างนี้ทีละข้างก็พอแล้วก็เอียงตัวอย่างนี้
นี่จากคนไข้อ่ะ นี่จากคนไข้ที่มันเต็มไปหมด
เอียงบ้างเนาะ
ความรู้เราไม่ถึง
ดึงช่วยมือดึง
ผมบอกเลยว่าความรู้ของ
จะช่วยดึงกล้ามเนื้อตรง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 ต้นตรงนี้ ใช่ช่วยยืดค่ะ
ต้องเรียนรู้ใหม่ตัวเองเดี๋ยวนี้
ต้องวิธีการยืดจะทำให้ปวดอาการปวดลดลงค่ะ
แม้กระทั่งการภาษาทุกวันก็ใช้การ
มันจะร้าวลงขาค่ะ
ต้องปรับกัน
ต้องต้องพยายามยืดออกตัวออกกำลังกาย
ต้องปรับเพราะว่า เราเคย หมอเขาเรียกตาม
พยายามไม่วิ่งไม่ต้องวิ่งมากแต่ว่าเดี๋ยวเข่ามันจะ
ซึ่งมันมี สมัยพุทธกาล
รองรับน้ำหนักเยอะ
สมัยดั้งเดิมซึ่งดั้งเดิมมันเป็นเปรตโรคมันเปรตสิ่งที่มันเปรต
ใช้วิธีการยืดออกกำลังกายโยคะอะไรเงี้ย ช่วยยืดค่ะ มีอะไรไหมเอ่ย
เทคโนโลยีทุกอย่างมันเปรต สถิติการเกิดโรคการช่วยเหลือโรคแบคทีเรียมัน
ไปรับยาเนาะ ไปรับมาแล้วโอเคค่ะ
และมูลเหตุหลักๆก็เป็นเรื่องของการปรับตัวจากบ้าน
จะนวดที่หน้า
เหมือนไม้ที่หามาหักมาโดนตรงนี้
แต่มันเป็นเรื่องของสารพิษทำให้โรคภูมิคุ้มกัน
ดีนะปวดจะดีขึ้นไหม
ใช่ไหม
เชื้อโรคที่มัน อย่างรุนแรงเราจะไม่สามารถลดยาไม่ได้
อ่า เอาไม่ได้หักหัก
อาจได้อยู่แต่จะไม่พออาจจะต้องแรง รวมถึงยาเมื่อเมื่อยาเราสมัยเดิมเนี่ย มันเป็นยาที่ เรามียาตัวอื่นเช่นการ
เวลาหักคอ
การหายใจของสิ่งแวดล้อมดีนั้นเป็นยาหลีกเลี่ยงเลย
มียา
ทีนี้พอนั้นใช้ยาอะไร
แต่ว่าเราท้องผูก
ก็ใช้ได้ แต่นี้พอสิ่งแวดล้อมยาเรามันไม่ได้ผล
เออจริงๆแล้วช้อนเราก็ผ่าน
มันไม่อยู่ เวลายา
พี่พี่
เข่า เพราะว่าน้ำหนักเยอะด้วยนะ
ว่า บริบทเรา เป็น ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเรียนรู้ในการ
ที่เขาจ่ายอะถ่ายหรือเปล่า
มานั่ง อ่ะทีนี้
ตรงเนี้ย
เส้นได้เป็นกระดูกทับเส้น หมอว่านวดไม่ได้
รอ รอฟังสิ
เป็น ส่วนใหญ่นะคุณยายหายสมมติว่าหายหายหรือว่าปลอดภัย อันเนี้ย ก็จะกลับมาเป็นคุณยายอีกดังนั้นเราในฐานะที่เป็นอสม เนาะอาจจะมีทีม ทีม caregiver ที่เข้าไปช่วยดูแล จะต้องไปสอนเขาวิธีการยกของคุณยายต้องไปช่วยบ้างในการยกเคลื่อนย้าย เพราะถ้างั้นก็จะต้องดูแลคนนั้นหมดเสร็จปุ๊บก็จะมาดูแลคนนี้ต่อแล้วคนนี้ก็จะตอนนี้เป็นหมอนรองกระดูกหมอนทับเส้นสนใจการยก ของคุณยาย เนาะพวกเราต้องไปปรึกษากันนะว่าอาจารย์เขาให้คำแนะนำแบบนี้เพื่อที่จะดูแลต่อ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราประสานกับโรงพยาบาลทีนี้โรงพยาบาลเจ้าที่เรามามีไหมใครที่อยู่โรงพยาบาลที่
staff ครับ staff
staff
อืม
staff
เดี๋ยวค่อยฝาก
โอเคเอ่อ consult ไปที่ staff ของโรงพยาบาลในการที่จะจัดทีมหมอครอบครัวเข้าโรงพยาบาล
ย่างเหมือนกองย่าง
ไม่ใช่ดูแลเฉพาะคนไข้ป่วยต้องดูแลคนที่ไม่ป่วยเพื่อจะไม่ป่วย
เอ๊ะ อันนี้นะ
เพราะว่า
เบา
ภาระ
ย่างเบิ่งเป็นจังได
ไม่จะไปโรงพยาบาล
เบาแล้วบ่
เออ
เราต้องมีทีมสารสัตว์
เจ็บอยู่บ่
นี่คุณจะป้องกันผล
เจ็บบ่
อาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น ไม่ได้แล้ว สบายจัง เออ ว่า
ถ้าแล้วเนาะ
จ้ะ